เออ
やはり効かんな。
ว่างั้นเชียวว่ามันไม่ได้ผลเลย
そいつが効かねって
นั่นของแรงสุดแล้วนะ
どんな体してんだよ。
นาย นายเป็นสัตว์ประหลาดตัวไหนกันแน่เนี่ย
慣れさ。
ฉันชินแล้วล่ะ
慣れる前に死んじまうよ、普通は。
ปกติ คนปกติคนน่าจะตายก่อนที่จะชินมัน
ああ、
นั่นสินะ
そんなこともあっ
นั่นเกิดนั่นก็เกิดขึ้นมาก่อน
あんたと話してると、ずっと煙に巻かれてるみたいだぜ。
พยายามหาความหมายในสิ่งที่นาย พูดมาเหมือนพยายามที่จะหาทางในหมอกเลย
俺の眼前も似たようなもんさ。
นั่นคงเป็นเพราะฉันใช้ชีวิตอยู่ในหมอก
煙の中、
หมอกมันหนาขนาดที่ฉันไม่เห็นอะไรนอกจาก
何一つ見えやし、
สีขาวเลย
掴んだとそう勘違いしたことも、
และทุกครั้งที่ฉันคิดว่าฉันเจอเจอทางหรือว่าคำตอบ
わかったそう笑ったことも
มันก็แค่ภาพลวงตาเท่านั้น
しかし、すべて夢幻、終わることのない絶望だ。
ความสิ้นหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุด